ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สนับสนุนโดยบริฟาสบริไลผู้เชี่ยวชาญด้านการลดน้ำหนักและสัดส่วนระดับโลกค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ แล้วเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ
กับรายการสดข่าวฮอตนะครับทุกสัปดาห์ครับผม
รายการ O-zoning Fresh นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้พิเศษสุดนะฮะกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ
นำโดยพี่บอย พี่ปอม พี่แคท และพี่โจครับผม
อะไรครับตกลงพี่มาเป็นแขกรับเชิญเหรอเนี่ย
เขาให้เรามาเป็นพิธีกรไม่ใช่เหรอพี่
ก็นั่นน่ะดิ ยังไง
ยังไงเนี่ย
ยังไงล่ะ ยังไง
ใครใครเอาปู่โสมมาไว้นี่เนี่ย
คนพวกนี้เหรอไว้หนวดแล้วมันเป็นสีขาว
ซันตาคลอสซันตาคลอส
เต็มเลยอะเต็ม
เฮ้ยใครอะ ตอนนี้ตอนนี้เก้าอี้พิธีกรเนี่ยมันระส่ำแล้ว
อะไรคือระส่ำครับ
คนมันเลื่อยออกแล้ว
ใช่มันเป็นเรียกว่า เอ๊ะมันเก้าอี้พิธีกรหรือว่าตำแหน่งอะไรสักอย่างปกติพิธีกรต้องนั่งตรงนี้แต่ตรงนั้น
ใช่
นี่ผมกระเด็นออกมานี่แล้ว
ก็ให้น้องใหม่ไง น้องใหม่
น้องใหม่
เออ
เดี๋ยวตาบองพูดบ้าง
เออ
ไอ้ชอบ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 
คือว่าสงสัยวันนี้นี่จะเป็นการเปิดตัวพิธีกรหน้าใหม่ในปีหน้าหรือเปล่านี่ค่ะ
ไม่แน่นะ
บัลลังก์สั่นแล้วค่ะพี่บอย
บัลลังก์สั่น
ไม่เขาเขาต้องให้โอกาสพิธีกรน้องใหม่หน้าใหม่เข้ามาเพราะว่าปีหน้า สองพันสิบเอ็ด อีกปีเดียวโลกแตกแล้วไม่ได้
ตกลงว่าวันนี้เรามาเป็นพิธีกรนะครับนะฮะคู่กับน้องแคทเหมือนเดิม
ใช่วันนี้วันนี้เรียกเรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนี้ตำแหน่งพิธีกรตรงนี้เนี่ยแคทกับพี่บอยมาแล้ว
ขอบคุณครับพี่โจครับ
เขามาแน่เขามาแน่ครับ
เอางี้ดีกว่านะครับ เทปนี้ถือว่าเป็นเทปส่งท้ายปีเก่านะครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีใหม่ๆอะไรมากันนะครับทีนี้เราก็เลยพาพี่ๆน้องๆเอทุกคนเนี่ยมาสนุกสนานกับรายการ O-zoning Fresh กันนะครับและวันนี้เราจะมีภาพบรรยากาศเก่าๆด้วยสนุกสนานฮาๆมันๆมาฝากกันด้วย
แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามีไฮไลท์มาให้ชมกันก่อน
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
ไปดูเลย
และเป็นไงครับไฮไลท์วันนี้นะครับมีอะไรสนุกสนานมันๆมาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายเลยนะครับและที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราเนี่ยมีภาพบรรยากาศหลุดๆฮาๆของแขกรับเชิญมาก่อนก่อนที่เราจะไปคุยกับเขาเนี่ยเราไปชมภาพกันก่อนดีกว่านะครับ
กำนันกำนันค่ะ
ว่าไงจ๊ะ
เนี่ยแคทเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะกำนันช่วยหน่อยนะคะ
หลังจากที่พี่ได้หายไปลงคะแนนเสียงมาหนึ่งสมัย เอ้า
พี่ตุ้ยค่ะ
หายไปไหนนานมากเลยค่ะ
น้องแคท พี่คิดถึงเจ้าเหลือเกิน
พี่ตี้ค่ะ ข้ากดเจ้าแล้วอะเจ้าหายไปนานมาก
ข้าบอกเจ้ากี่ทีแล้วว่าเวลาข้ามาเนี่ย เจ้าแคดดี้ให้ไปช่วยแบกถุงก็ไม่ข้าด้วย
เมื่อก่อน เอฟ สองเราไปทำงานด้วยกันโกนขาขาคือแล้วเราแบบ
น่าเกลียดเนาะ
เออแบบสภาพนี่ไม่ได้จริง เช้า โอ้โหมัน
ปีกจมูกนี่แหละเจ็บสุด
ไม่แล้วใครจะใช้ต่อแล้วเนี่ยได้โดนโดนโอ้โห ว่าว่าว่ายกไหล่ยกไหล่แทนหูต้อนรับพัดนิดนึงครับผมผมต้อนรับพัดนิดนึง
เป็นเทิง
ครับ
แม็กเป็นบัน
โอเค
บันอิดเป็นวง
อิดเป็นวง
ออฟเป็นการ เทิงเป็น
เทิงเป็นทีครับ
ทีเป็น
ทีเป็นวง
แม็กเป็น
แม็กครับ
บันเป็น
ทีเลยครับ
เดี๋ยวแม็กเป็นแม็กครับแม็กก็เป็นแม็กสิครับ
แคทมีของมาให้น้องเขาเพราะว่าเห็นน้องเขาเนี่ยชนะทั้งสองเกมที่อยากให้ตั้งนานแล้วเออ
ไม่พี่ว่าทีเลยหรอ
ทำไมทุ่มเทขนาดนี้ล่ะ
สวัสดีตอนเย็น ผมเป็นคนที่แต่ง
ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับในวันในวันปีใหม่ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันไหนวันขึ้นปีใหม่หรือว่าวันสุดท้ายของปีใหม่หรือว่าวันไหนก็ตามเนี่ยทุกคนเลือกที่จะมีความสุขได้ครับแม่คิดว่าความสุขเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ ว่าเรามีมากหรือมีน้อย แต่มันอยู่ที่เราพอใจไหมมากกว่า ถ้าเกิดเราพอใจแล้วก็มีความสุขนะครับขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขมากๆมีชีวิตที่ใช้อย่างมีสตินะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยดูแลครอบครัวครับรักครอบครัวมากๆแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานผลงานของพวกเราวงการบันเทิงครับ
ก็ขอให้ มีความสุขมากๆแล้วกันขอให้เงินทองไหลมาเทมาอ่ะให้คนอื่นอวยพรบ้างเดี๋ยวจะหมดก่อน
อวยพรแล้วไปนิดนึงผมขอบคุณแล้วกันขอบคุณนะครับสำหรับคุณ ผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนนะที่ติดตามพวกเราบนดีโซแล้วก็สมาชิก เอ เอฟ มาตลอดนะครับติดตาม True Vision ติดตามทุกอย่างเนี่ยขอบคุณมากๆเลยแล้วก็หวังอย่างยิ่งครับว่าคุณจะติดจานแดงต่อไปนะฮะแล้วก็ติดตามพวกเราอีกต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมาในโอกาสนี้ด้วยครับ
ก็ อย่าลืมดู O-zoning Fresh ทุกๆอาทิตย์แล้วกันครับ ฝากแค่นี้ฮะ
ครับ
ขอมีความสุขมากๆครับ
Happy New Year ครับ
Happy New Year
เป็นยังไงครับกับภาพหลุดๆฮาฮาเอางี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับแนะนำอย่างเป็นทางการครับน้องตีน้องแท็บนะครับน้องออฟน้องกฤษนะครับน้อง Pump และน้องโจครับ ด้านหน้า ด้านหน้าของเราฮะน้องปองน้องว่านน้องซานีน้องทีแล้วก็น้องแคทครับ ผมน้องชายคนสุดท้องนะครับผมบอย
เรื่องแรกเลยเริ่มจากนี่เลยคอนเสิร์ตที่ผ่านมา Toyota Vios Presents แต้มควบว่า ขอพูดที่จบกันได้ไหม นะคะที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะคะณสนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
ใช่ครับ
ถามว่ามีมีใครได้ไปดูบ้าง
เล่นที่สนามกีฬาเวทครับกีฬาเวทสอง
แต่ระหว่างนั้น
และกีฬาเวทหนึ่งเนี่ยก็มีคนไปดูเพียบเลย
ไปทำอะไรกันมา
เยอะอ่าช่วงนั้นกีฬาเวทหนึ่งเนี่ยเขาก็รวมตัว
ว่ายน้ำ
เอออุ้ยหนักกว่านั้นอีก
ซูเปอร์สตาร์มา
เออมาเต็มเลย
เวลาขับรถเขาจะขับรถออกต้องมีขบวนกัน
นั่นก็คือเป็นคอนเสิร์ตแนวใหม่ที่ผ่านมานะครับสำหรับสองนักแต่งเพลงชื่อดังเลยนะครับคุณว่านธนกิจแล้วก็สแตมด้วยนะครับสองคนนี้เข้ามา featuring กันอย่างสนุกสนาน
เขาเขาชื่อว่านกับสแตมไม่ได้ชื่อดัง
เอามาถึงคอนเสิร์ตนี้ดีกว่านะครับ ชื่อว่ากรุงศรี The First ทรี ดี Concert Victory of the Winner นะครับ ใครบ้างใครเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้บ้าง ไปป่ะเฮ้ยทำไมเล่นทุกคอนเสิร์ตเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เล่น
ผมก็ไปนะ ผมก็ไปให้กำลังใจกันก่อนคอนเสิร์ตขึ้น
นี่นี่นี่ดารานำ
รู้สึกยังไงบ้างคอนเสิร์ต
สนุกค่ะ
สนุก
สนุกแล้วก็แล้วก็แบบมี guest หลายคนแล้วเพื่อนๆก็ไปแบบเขาเรียกว่าเหมือนรวมเหมือนรวมแบบรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรวมอยู่ด้วยกัน
อืม
เจ็บไหมพี่ขึ้นสลิง เห็น
เจ็บไหม
พี่เจ็บสุดวันแรกเนี่ยพี่ถึงขั้นเขียวระบม
เต๋เป็นไงบ้างคอนเสิร์ต
โอ้ย
ดีครั้งแรก
มันมาก
สามมิติร้องอะไรร้องสกาเหรอ
สกาเลเก้ครับ
สกาเลเก้
ในใน guest อันนั้นก็จะมีต้อนกับมิวสิกด้วย
อ๋อเอามาถึงอีกคอนเสิร์ตดีกว่านะครับน้องแคท
ใช่ค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตรวมเก้าหนุ่มนะฮะ
คอนเสิร์ตนี้ชอบอ่ะ
ชอบชอบ
มีแต่มีแต่ผู้ชาย
น่ารักเอ้ยมีผู้หญิงด้วย มี girl group ด้วย
ไม่พูดถึงอยู่แล้วแต่ผู้ชาย
อะไรคอนเสิร์ตอะไรซูเปอร์จูเนียร์
ไม่ใช่
ผมไปมา
Young Bachelor
Young Bachelor
Young Bachelor Single Lady
มีพิธีกรสุดหล่อกับพิธีกรสาวสวย
ไม่ใช่
นั่นไงใครวะใครวะหน้าใหม่อ่ะหน้าใหม่อ่ะ
ตัวนำเลยเนี่ย
เออน่ารักอ่ะ
เออพูดถึงคอนเสิร์ตนี้กันบ้าง
ครับผม
The Young Bachelor and Single Lady
ครับ
ซึ่งมีเก้าหนุ่มแล้วก็เก้าสาวอันนี้ใครใครได้
อันนี้อันนี้ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยพลาดไป
ทำไม
ก็อยากอยากบอกแค่นี้แหละ
ไม่ไปดูหนูว่าไปดู
ไปดูไปดู
คอนเสิร์ตน่ารักดีมีเดินแบบเลย
มี guest มี guest เป็นนี่ด้วยไอมี่
เออไอมี่
ไอ้ยะไอ้ยะ
เราพูดจริงเรามีโชว์ที่เราแบบว่ารอดู โชว์ telephone ของคุณอะไรนะสามคนนั้น
โอ้โหใช่
ก็น้อง
มินมิน
พี่บอย
คนดูน้อยเหลือเกิน
พี่บอยเหรอ
ยังไง
ก็รู้สึกก็ดีนะครับ เป็นครั้งแรกด้วยที่เป็นพิธีกรบนคอนเสิร์ต
ใช่ใช่
ครั้งแรกคู่กับจี
พี่บอยร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงของวันคุณพีโซด้วย
โอ้โหชอบมากแค่นี้พี่ชอบ
แสนไกล แต่ original เขาร้องเพราะกว่า อ่ะวันทูริโซนี่เขาไปอินเตอร์นะ โอ้โหไปเซี่ยงไฮ้บ่อยมาก
ผมบอกเลยว่า
เซี่ยงไฮ้
เหมือนกับข้าวอะพี่คนไทยไม่ได้กินข้าวดีๆ
นี่ไงไอ้ตรงนี้
เนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยคนไทยไม่ได้ฟังหรอก
ที่จีนเนี่ยคนดูเยอะ
คือไม่คนจีนนั่นไม่มีบุญได้ฟังพวกเรา
คอนเสิร์ตล่าสุดเป็นใครครับ
คอนเสิร์ตล่าสุดที่เป็นคอนเสิร์ตกรุงศรี present Mister Nut and
บทบาทเยอะจริง
ที่เอ็มเธียเตอร์ที่เอ็มเธียเตอร์
ซานี่อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะสนุกดีสนุกดี
เล่นที่ไหนคะ
เล่นที่เอ็มเธียเตอร์ค่ะเล่นที่เอ็มเธียเตอร์วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบพฤศจิกายน
เป็นงานนี้บอกไม่มีขายบัตรด้วยใช่ไหม
ใช่เขาปั่นเขาปั่น point กันเขาปั่น point
ทำไงอ่ะ
สปอนเซอร์
ตอนนี้ก็ปรุง
เขากดหนึ่งห้าเจ็ดสองเขาปั่น point กันก็ได้เข้าไปดูว่ามีรอบรอบเดียว
เป็นลูกค้ากรุงศรีเท่านั้น
ใช่แล้วเป็นลูกค้ากรุงศรีเท่านั้นแล้วจะบอกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่าเราเราไม่ได้ทำดีวีดีไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือเราจะมี rerun ตอนปีใหม่เนี่ยแหละเดี๋ยวคงได้ดูกันเร็วๆนี้
featuring กันปะครับกับน้องนัท
โอ้ย featuring เยอะค่ะหลายหลายเพลงค่ะ ก็มีทั้ง part part ที่เป็นพี่นัทเดี่ยว แล้วก็ยังมี guest อื่นก็คือมีครูกบสวนิตมาด้วยนะคะแล้วก็เอ่อมามากันด้วยใช่
เรียกว่าเป็นการ battle
battle กันใช่
ผมอยากรู้ซานิกับกับนัทเนี่ยเขาเขา featuring เพลงอะไรกันมีเพลง
เอ่อซานิกับพี่นัท featuring เพลงอาจจะเป็นคนนี้เอ่อ Unbreak My Heart
อุ้ยทำไมเป็นแบบพ่นไฟใส่กัน
พ่นไฟใช่ค่ะพ่นไฟปกติจะแบบว่าเออพี่พี่นัทเขาก็จะร้องเพลงแบบสไตล์สไตล์เขาเรียกว่าอะไรนะ easy listening อะไรเงี้ยหนูก็มาเป็นแนว peak ๆอะไรเงี้ยพอมาเจอกันปุ๊บมันต้องแบบว่าโอ๊ยพ่นกลิ่นปากใส่กันเละเทะ
เล่นเลือกเพลงเองหรือเปล่า
เลือกเพลงเองค่ะเลือกเพลงเองหมดเลยก็จะเออส่วนใหญ่แล้วคนจะเห็นพี่นัทแบบอย่างที่บอกเมื่อกี้ร้อง easy listening ไปแต่ว่าครั้งนี้คือพี่นัทเต้นแหลกเลยเต้นเยอะมากแล้วโชว์กล้ามโชว์อะไรตามสไตล์เขาเขาแบบว่าฟิตร่างกายเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
ขนลุกไหม
ขนลุกเลย
พี่นัทนี่เดี๋ยวนี้เขามาด้านโชว์
เออมาด้านโชว์ใช่โชว์
body แล้ว
body
โชว์ body เหรอ body เหรอ
ไม่ใช่ body
นั่น body
ย้ำตลอดตลอดเวลาเลยพี่บอยจะถามถึงเขาบ้างแล้วเพราะว่าคอนเสิร์ตพี่ปองไอ้เล่าก็คือคอนเสิร์ตนี่ไงเอ๊ะ
เฮ้ยมาแล้วปองมาแล้วปองมาแล้ว
เย้
ไม่ได้มีแค่ปองคนเดียวมีกริดด้วย
สไตลิสต์คนเดียวกันไหมเนี่ยกับกิจอ่ะ
เอองง
ที่ผ่านมาเป็นยังไง
เป็นไงบ้างเออ
คอนเสิร์ตอะไรคอนเสิร์ตอะไรล่ะ
เอฟเจ็ด Showcase ไง
ไปทั่วประเทศเลย
โชว์ของ showcase ไง
เป็นไงครับ
ขอบคุณที่ทุกคนให้จังหวะนะคะ เอาล่ะสำหรับคอนเสิร์ต เอ เอฟ เจ็ด The Showcase นี่สนุกมากเลย เพราะว่าเราไปทัวร์กันหลายภาคมาก
ผมชอบนี่มากเลยวิกวิกวิก
อ๋อเออวิกเป็นเล่นเป็นคุณแม่ทองกวาว
เหมาะแล้วแหละเหมาะแล้ว
ดีเลย
ยืมยืมนี่มาพี่กุ้งมือต้า
ทองกวาวเป็นใครอ่ะ
ไม่พี่พี่เขาวัยรุ่นไงเขารู้จักหนังมาเก่า
รู้รู้รู้แต่อินซีแดง
มันเป็นบทบาทในเรื่อง
อ่าในเรื่อง
แบบมีมีเรื่องมีสามไอ้สี่เรื่องในนั้น
คือตอนที่เล่นที่กรุงเทพเนี่ยไม่ได้เล่นคือไม่ได้เล่นทุกเรื่องแต่ว่าพอไปต่างจังหวัด
เล่นทุกเรื่องเลย
เล่นทุกเรื่องโอ้โหแล้ว quick change กันแบบว่างึบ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 
บอกว่า
ไม่เรา
บอกก่อนว่าคอนเสิร์ตของ เอ เอฟ เจ็ด เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตแบบกึ่งละครเวที
ใช่เราจะบอกว่าทุกภาคเนี่ยเปลี่ยนมุกกันทุกภาคนะจ๊ะ
ไม่ปอมบอกว่าอย่าลืมไปดูกันไปดูได้อีกแล้ว
ไม่เขาจะมีก็มีดีวีดีออกมาคะ
คือคืนที่ไปเนี่ย
ไม่รู้จักเลยเหรอดีวีดีอ่ะ
เอาไว้ดีกว่าผมว่าพักความวุ่นวายไว้ดีกว่าเดี๋ยว
ไม่ใครวุ่นวายบ้าไม่มีใครวุ่นวาย
วุ่นวายมาก
เลยอ่ะ
ผมมีความรู้สึกวุ่นวายมากนะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาสัมภาษณ์กันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยปีหน้ามีอะไรดีๆมาฝากแฟนๆบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ